สวัสดีครับคลิปนี้เรียนเรื่องการแทรกสอดของคลื่นน้ำวงกลมนะครับซึ่งเป็นคลื่นน้ำนะครับที่เกิดจากแหล่งกำเนิดอาพันธ์เฟสตรงนะครับ ภาพทางด้านล่างนี้นะครับก็มีแหล่งกำเนิดคลื่นอยู่2แหล่งนะครับคือแหล่งกำเนิดคลื่น S1 นะครับแทนที่จุดสีฟ้าและแหล่งกำเนิดคลื่น S2 นะครับแทนที่จุดสีเขียวนะครับแหล่งกำเนิดคลื่น S1 นะครับก็สร้างคลื่นวงกลมออกมานะครับวาดด้วยเส้นสีฟ้านะครับแล้วก็แหล่งกำเนิดคลื่น S2 นะครับก็สร้างคลื่นวงกลมออกมานะครับวาดด้วยเส้นสีเขียวนะครับ พอคลื่นทั้งสองนะครับเคลื่อนที่มาเจอกันเกิดอะไรขึ้นครับ มันก็จะรวมตัวกันเกิดการแทรกสอดถูกไหมครับแต่ก่อนที่เราจะไปดูว่า ผลของการแทรกสอดเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับเราจะมาทบทวนกันก่อนครับว่าคลื่นวงกลมเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับและเวลาเรามอง คลื่นวงกลมเนี่ยในมุมมองต่างๆเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ก็มาทบทวนเรื่องคลื่นวงกลมก่อน นะครับสมมุตินะครับว่าเรามีบริเวณนี้นะครับเป็นน้ำนะครับจากนั้นนะครับเราก็ไปหาปากกามานะครับหรือเข็มมาก็ได้นะครับแล้วเราก็ทำการนะครับสั่นปากกาสั่นขึ้นสั่นลงนะครับให้ปลายของปากกาหรือปลายของเข็มนะครับมันจิ้มลงไปในน้ำนะครับพอน้ำนะครับมันถูกจิ้มนะครับแน่นอนนะครับน้ำกระเพื่อมนะครับเกิดเป็นคลื่นนะครับเคลื่อนที่ออกมาทุกทิศทุกทางนะครับ ถ้าเราวาดเส้นเชื่อมนะครับระหว่างบริเวณที่เป็น ระหว่างจุดที่เป็นสันคลื่นนะครับเราก็จะวาดได้เป็น เส้นวงกลมแบบนี้นะครับเราก็เรียกคลื่นในลักษณะนี้นะครับว่าคลื่นวงกลมนะครับ เอาต่อไปนะครับสมมุตินะครับว่าถ้าเรามีถาดคลื่นนะครับที่บรรจุน้ำอยู่นะครับถ้าเรานำเอาปากกาหรือนำเข็มนะครับมาทำหน้าที่เป็นแหล่งกำเนิดคลื่นนะครับ ถ้าเรามองถาดน้ำอันนี้นะครับ มองลงมานะครับในทิศตั้งฉากกับผิวน้ำนะครับเราจะเห็นถาดน้ำนะครับเป็นด้วยภาพด้านบนนี้นะครับจะเห็นเป็นกรอบสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ ถ้าแหล่งกำเนิดคลื่นนะครับอยู่ตรงกลางของถาดนะครับท่อนมาทางด้านซ้ายนะครับตรงกลางของถาดนะครับเราก็จะสามารถวาดแหล่งกำเนิดนะครับได้เป็นจุดนะครับตรงนี้นะฮะเป็นจุดสีเขียวนี้นะครับแล้วก็ใช้สัญลักษณ์ตัว S เนี่ยแทนแหล่งกำเนิดนะครับ ไอ้เจ้าแหล่งกำเนิดคลื่นชนิดนี้นะครับก็จะสร้างคลื่นวงกลมนะครับเคลื่อนที่ออกมานะครับตามภาพนี้เลยนะครับ เราจะเรียกภาพนี้นะครับภาพทางด้านบนตรงนี้นะครับว่าเป็นภาพที่เกิดเป็นภาพที่มองจากมุมมองทางด้านบนนะครับภาษาอังกฤษก็ใช้คำว่า top view นะครับ เอาต่อไปนะครับเราลองมาดูภาพจากมุมมองทางด้านข้างบ้างนะครับสมมุตินะครับว่า เรามองถาดน้ำนี้นะครับจากมุมมองทางด้านข้างนะครับมองเข้าไปที่บริเวณเส้นสีชมพูตรงนี้นะครับเหมือนกับว่าเราทำการ ผ่าครึ่งถาดอันเนี้ยแล้วเราก็มาดูว่าณตรงกลางตรงนี้เนี่ยนะครับมองจากทางด้านข้างเนี่ยณตรงกลางของถาดตรงนี้คลื่นมันมีหน้าตาเป็นยังไงนะครับ นะครับเราก็จะได้ภาพของคลื่นนะครับเป็นประมาณภาพด้านล่างทางด้านนี้นะครับก็จะเห็นคลื่นนะครับเคลื่อนที่ออกไปทางด้านขวามือนะครับ ก็จะมองภาพด้านล่างนี้นะครับว่าเป็นภาพที่เกิดจากมุมมองด้านข้างนะครับ อีกทีนะครับภาพด้านบนนี้ครับเป็นภาพที่เกิดจากมุมมองด้านบนส่วนภาพด้านล่างนี่คือภาพที่เกิดจากมุมมองด้านข้างนะครับ นะครับต่อไปนะครับก็สมมุติว่าเรามีฐานน้ำนะครับมองจากมุมมองทางด้านบนนะครับแล้วเราก็มีแหล่งกำเนิดคลื่นอยู่2อันนะครับ S1 และ S2 นะครับ โดยที่ S1 และ S2 นะครับเป็นแหล่งกำเนิดคลื่น อาพันเฟสตรงนะครับ S1 นะครับก็สร้างคลื่นวงกลมออกมาหน้าตาแบบนี้ณขณะเวลาเดียวกันนะครับ S2 นะครับก็สร้างคลื่นวงกลมออกมาหน้าตาแบบนี้นะครับเนื่องจาก S1 และ S2 นะครับเป็นแหล่งกำเนิดคลื่นอาพันเฟสตรงนะครับคลื่นที่ผลิตออกมาก็จะหน้าตาเหมือนกันนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับตรงนี้เส้นปะเถิบมาเป็นเส้นทึบถัดมาก็เป็นเส้นปะถูกไหมครับ คลื่นที่เกิดจากแหล่งกำเนิด S2 ก็เหมือนกันนะครับเส้นปะแล้วก็ทึบแล้วก็ปะนะครับหน้าตามันจะเหมือนกันเลยนะครับ ถ้าเรามองคลื่นน้ำวันนี้นะครับจากมุมมองทางด้านข้างนะครับมองมาตรงนี้นะครับสนใจบริเวณตรงนี้นะครับเราก็จะได้เป็นภาพทางด้านล่างตรงนี้นะครับเป็นภาพที่เราคุ้นเคยกันมากกว่านะครับ มันก็จะเป็นภาพของแหล่งกำเนิดคลื่น S1 นะครับสร้างคลื่นนะครับเคลื่อนที่มาทางด้านขวามือแล้วก็มีแหล่งกำเนิด S2 นะครับสร้างคลื่นเคลื่อนที่มาทางด้านซ้ายมือนะครับ คลื่นทั้งสองนะครับเคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็วเท่ากันนะครับแต่เคลื่อนที่ด้วยทิศทางที่ตรงกันข้ามกันนะครับและคลื่นทั้งสองนะครับก็มีความถี่เท่ากันแล้วก็มีความยาวคลื่นเท่ากันนะครับ ถ้าคลื่น2ขบวนเนี่ยมีอัตราเร็วเท่ากันความถี่เท่ากันและความยาวคลื่นเท่ากันเคลื่อนที่มาเจอกันนะครับพอคลื่นเคลื่อนที่มาเจอกันก็จะรวมตัวกันแทรกสอดนะครับเกิดเป็นอะไรครับ ก็ต้องเกิดเป็นคลื่นนิ่งนะครับเราก็วาดภาพคลื่นนิ่งจากมุมมองทางด้านข้างได้เป็นภาพประมาณนี้นะครับ จุดสีแดงนะครับตำแหน่งสีแดงก็เป็นตำแหน่งแอนติโนดนะครับส่วนตำแหน่งสีฟ้าก็เป็นตำแหน่งโนดนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะวาด ระบุตำแหน่งแอนติโนดกับตำแหน่งโนดเนี่ยลงบนภาพจากมุมมองทางด้านบนนะครับเราก็จะ วาด จุดสีแดงกับจุดสีฟ้าได้ตามภาพด้านบนนี่เลยนะครับ โอเคนะครับต่อไปนะครับเราจะมาสนใจบริเวณที่ตีกรอบสีแดงตรงนี้นะครับแต่เนื่องจากภาพบริเวณตรงนี้เนี่ยภาพตรงนี้เนี่ยมันเล็กไปนิดนึงนะครับพี่ก็จะทำการขยายภาพให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ ภาพนี้ก็เป็นภาพขยายของบริเวณดังกล่าวนะครับโดยมีจุดสีดำ2จุดนี้นะครับแสดงตำแหน่งของแหล่งกำเนิดคลื่นทั้งสองนะครับแล้วก็มีจุดสีแดงและก็จุดสีฟ้าแสดงตำแหน่งของแอนติโนดและก็โนดนะครับอันนี้คือภาพที่มองจากมุมมองด้านบนนะครับ ถ้าเรามองถาดคลื่นจากมุมมองทางด้านข้างนะครับแล้วเราวาดคลื่นนิ่งนะครับก็จะได้เป็นหลุมๆนะครับตามภาพทางด้านขวามือตรงนี้นะครับ เราลองมาทบทวนกันนิดนึงครับว่าตำแหน่งของโหนดที่อยู่ติดกันเนี่ยนะครับระยะห่างตรงนี้มันเท่ากับเท่าไหร่ครับ จำได้ไหมระยะห่างของ1ลูปเท่ากับแลมดาส่วน2นะครับ ดังนั้นนะครับระยะห่างระหว่าง antinode ที่อยู่ติดกันก็ต้องเท่ากับเท่าไหร่ครับแลมดาส่วน2เหมือนกันนะครับ ดังนั้นนะครับเราสามารถเขียนระยะห่างระหว่างเจ้าจุด antinode ที่อยู่ติดกันหรือจุดสีแดงที่ติดกันเนี่ยบนภาพของคลื่นที่มองจากมุมมองทางด้านบนได้นะครับก็จะได้ระยะห่างตามรูปนี้เลยนะครับ เอาต่อไปนะครับถ้าเราสนใจที่ ตำแหน่ง antinode ที่อยู่ตรงกลางนะครับทำไมตำแหน่งนี้ถึงเป็นตำแหน่ง antinode ครับ เพราะว่าคลื่นที่เกิดจากแหล่งกำเนิดทั้งสองพอเคลื่อนที่มาเจอกันที่ตำแหน่งตรงนี้มันจะแทรกสอดกันแบบเสริมกันตลอดเวลาถูกไหมครับ แล้วทำไมมันถึงสามารถแทรกสอดกันแบบเสริมกันตลอดเวลาครับ เพราะว่าระยะทางที่คลื่นเคลื่อนที่จากแหล่งกำเนิดที่1มายังจุดตรงกลางมันเท่ากับระยะทางที่คลื่นเนี่ยเคลื่อนที่จากแหล่งกำเนิดที่2มายังจุดตรงกลางถูกไหมครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าสมมุติว่าสันคลื่นของคลื่นที่เกิดจากแหล่งกำเนิดที่1เคลื่อนที่มาถึงตรงกลางณขณะเวลาดังกล่าวนะครับสันคลื่นที่เกิดจากคลื่นของแหล่งกำเนิดที่2นะครับก็ต้องเคลื่อนที่มาถึงตรงกลางเหมือนกันถูกไหมครับถ้าสันคลื่นมันเคลื่อนที่มาเจอกันมันก็ต้องแทรกสอดกันแบบอะไรครับเสริมกันถูกไหมครับ ถ้าท้องคลื่นที่เกิดจากท้องคลื่นของคลื่นที่เกิดจากแหล่งกำเนิดที่1เคลื่อนที่มาถึงตรงกลางนะครับณขณะเวลาดังกล่าวนะครับท้องคลื่นของคลื่นที่เกิดจากแหล่งกำเนิดที่2ก็ต้องเคลื่อนที่มาถึงตรงกลางนะครับพอท้องคลื่นมันเคลื่อนที่มาถึงพร้อมกันเนี่ยมาเจอกันเนี่ยมันก็ต้องแทรกสอดกันแบบเสริมกันถูกไหมครับดังนั้นตำแหน่งนี้จึงเป็นตำแหน่งที่มันแทรกสอดกันแบบเสริมกันตลอดเวลานะครับ ถ้าเรากำหนดให้จุดสีดำตรงนี้นะครับแทนตำแหน่งตรงกลางตรงนี้นะครับและให้จุดสีดำนะครับมีชื่อว่าจุด P นะครับเราสามารถ แสดงระยะทางนะครับที่คลื่นเคลื่อนที่จากแหล่งกำเนิดที่1มายังจุด P นะครับแสดงด้วยเส้นสีม่วงนะครับแล้วก็ใช้สัญลักษณ์ S1P นะครับแสดง เป็นสัญลักษณ์ที่เอาไว้แทนของเส้นสีม่วงนี้นะครับแล้วเราก็สามารถใช้เส้นสีส้มนะครับแทนระยะทางที่คลื่นนะครับเคลื่อนที่จากแหล่งกำเนิดที่2มายังจุด P ได้นะครับ แล้วก็ใช้สัญลักษณ์เป็น S2P นะครับแทนเส้นสีส้มนะครับ ถ้าจุด P อยู่ตำแหน่งดังกล่าวนะครับเราจะสามารถตั้งสมการทางคณิตศาสตร์ได้นะครับว่า S1P ลบ S2P เท่ากับ0ถูกไหมครับ S1P ลบ S2P ถ้าพูดในภาษาคนคืออะไรครับก็คือผลต่างของระยะทางถูกไหมครับ ดังนั้นนะครับเราจึงพอสรุปคร่าวๆได้นะครับว่า ถ้าผลต่างของระยะทางเนี่ยมันเท่ากับ0นะครับที่ตำแหน่งดังกล่าวนะครับพอคลื่นมันเคลื่อนที่มาเจอกันนะครับมันจะแทรกสอดกันแบบ เสริมกันตลอดเวลานะครับ คำถามครับเนี่ยในบริเวณของถาดคลื่นนะครับมีตำแหน่งไหนอีกไหมครับที่ผลต่างของระยะทางเนี่ยมันเท่ากับ0นะครับมีไหม คำตอบคือมีหลายตำแหน่งเลยนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้าสมมุติว่าตำแหน่งนี้นะครับเนี่ยให้ตำแหน่งจุด P เนี่ยคือตำแหน่งที่เราสนใจนะตำแหน่งนี้นะครับคลื่นนะครับที่เคลื่อนที่มาจากแหล่งกำเนิดที่1ก็แทนด้วยระยะทางก็คือแทนด้วยเส้นสีม่วงนี้นะครับและระยะทางที่คลื่นเคลื่อนที่จากแหล่งกำเนิดที่2ก็แทนด้วยเส้นสีส้มนะฮะเห็นไหมครับเนี่ยว่าระยะทางมันเท่ากันนะครับดังนั้นตำแหน่งนี้นะครับพอคลื่นมันเคลื่อนที่มาถึงตำแหน่งนี้งั้นตำแหน่งนี้มันก็ต้องแทรกสอดกันแบบเสริมกันตลอดเวลานะครับ พบว่านะครับไม่ได้มีแค่2จุดนะครับที่คลื่นเคลื่อนที่มาแทรกสอดเสริมกันตลอดเวลานะครับเพราะว่าเป็นทั้งแนวนี้เลยนะครับเนี่ย เพราะว่าไม่ว่าจุดที่เราสนใจเนี่ยจุด P ที่เราสนใจไม่ว่าจะอยู่ตำแหน่งไหนนะครับระยะทางที่คลื่นเคลื่อนที่มาถึงจุด P นะครับมันก็จะเท่ากันหมดเลยนะครับ เราก็เรียกไอ้เจ้าเส้นสีแดงนี้นะครับหรือเรียกไอ้แนวสีแดงนี้นะครับว่าแนวของแอนติโนดนะครับแล้วก็ใช้สัญลักษณ์ว่า A นะครับโดยไอ้เครื่องหมายศูนย์ตรงนี้ A ห้อยศูนย์เนี่ยไอ้ศูนย์ตรงนี้หมายถึงเส้นที่อยู่ตรงกลางนะครับ ดังนั้นนะครับ เราจึงสามารถบอกได้ว่าถ้าจุด P นะครับหรือจุดที่เราสนใจนะครับอยู่บนแนว A0 นะครับ S1P ลบ S2P จะต้องมีค่าเท่ากับ0นะครับ เอาต่อไปนะครับถ้าสมมุติว่าจุด P ที่เราสนใจนะครับมันเลื่อนมาอยู่ที่ ตำแหน่งแอนติโนดนี้บ้างนะครับ เอาเราลองมาดูกันครับว่าตรงนี้เนี่ยนะครับระยะทางที่คลื่นเคลื่อนที่จากแหล่งกำเนิดที่1มายังจุด P นะครับก็แทนด้วยเส้นสีม่วงเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ระยะทางที่คลื่นเคลื่อนที่จากแหล่งกำเนิดที่2มายังจุด P ก็แทนด้วยเส้นสีส้มนะครับเอาลองมาดูกันครับว่าผลต่างของระยะทางที่คลื่นเคลื่อนที่มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับS1P เส้นสีม่วงยาวเท่ากับเท่าไหร่ครับ ไอหนึ่งช่วงของสีแดงตรงนี้เนี่ย ยาวเท่ากับแลมด้าส่วน2มีกี่ช่วงครับทั้งหมด1 2 3 4นะครับดังนั้นเส้นสีม่วงนะครับยาวเท่ากับ4แลมด้าส่วน2นะครับ ส่วนเส้นสีส้มยาวเท่ากับเท่าไหร่ครับ2ช่วงมันก็คือ2แลมด้าส่วน2ถูกไหมครับดังนั้นผลต่างของระยะทางนะครับพอคำนวณมาแล้วนะครับก็คือ4แลมด้าส่วน2ลบ2แลมด้าส่วน2เนี่ยคำนวณมาแล้วจะได้เท่ากับแลมด้านะครับ ดังนั้นนะครับเราจึงพอจะบอกได้นะครับว่าถ้าผลต่างของระยะทางนะครับมันเท่ากับ1แลมด้านะครับพอณตำแหน่งนั้นนะครับคลื่นนะครับ ก็จะต้องแทรกสอดกันแบบอะไรครับ เสริมกันตลอดเวลานะครับพบว่านะครับก็มีอยู่หลายตำแหน่งเลยนะครับที่ผลต่างของระยะทางเท่ากับ1แลมด้านะครับก็คือเป็นตำแหน่งใดๆก็ตามนะครับที่อยู่บนเส้นสีแดงทางด้านขวามือนี้นะครับแล้วเราก็เรียกเส้นสีแดงไอแนวเส้นสีแดงตรงนี้นะครับว่าเป็นแนวแอนติโนดที่1นะครับ ดังนั้นนะครับถ้าสมมุติว่าจุด P นะครับอยู่บนตำแหน่งใดๆก็ตามนะครับบนเส้น A1 นี้นะครับเราก็สามารถตั้งสมการได้นะครับว่า S1P ลบ S2P จะต้องเท่ากับแลมด้านะครับ เอานะครับเราลองมาดูตำแหน่ง antinode ถัดไปนะครับเนี่ยถ้าจุด P มันอยู่ตำแหน่ง antinode นี้นะครับเอาเราลองมาดูกันครับเส้นสีม่วงก็เหมือนเดิมนะครับแสดงระยะทางจากแหล่งกำเนิดที่ 1 ไปยังจุด P เส้นที่ 2 ก็แสดงเส้นสีส้มเนี่ยก็แสดงระยะทางระหว่างแหล่งกำเนิดที่ 2 มายังจุด P นะครับเราลองมาดูกันครับว่าผลต่างของระยะทางเท่ากับเท่าไหร่ครับ ถ้าคำนวณดีๆนะครับคำนวณเสร็จออกมาแล้วนะครับก็จะพบว่ามันเท่ากับ2แลมดานะครับลองไปดูนะครับนี่มี 5 ช่วงก็5แลมดาส่วน2นะครับส่วนไอ้สีส้มก็มีช่วงเดียวก็คือแลมดาส่วน2นะครับลบกันต้องได้2แลมดานะครับ ดังนั้นเราจึงพอสรุปได้นะครับว่าถ้าผลต่างของระยะทางนะครับของคลื่นเนี่ยมันเท่ากับ2แลมดานะครับตำแหน่งตรงนั้นนะครับคลื่นที่เคลื่อนที่มาเจอกันนะครับจะต้องแทรกสอดกันแบบเสริมกันตลอดเวลานะครับแล้วก็พบอีกนะครับว่ามันไม่ได้มีแค่จุดเดียวนะครับมันมีหลายจุดเลยนะครับบนแนวเส้น A2 ตรงนี้นะครับทุกจุดบนแนวเส้น A2 ตรงนี้เลยนะครับพอคลื่นมันเคลื่อนที่มาถึงตรงนี้เนี่ยนะครับมันจะแทรกสอดกันแบบเสริมกันตลอดเวลานะครับ ดังนั้นเราจึงสามารถตั้งสมการได้ว่า ถ้าจุด P คือจุดที่เราสนใจบนเส้น A2 นี้นะครับ S1P ลบ S2P จะต้องเท่ากับ2แลมดานะครับ เอาเรามาสรุปกันนิดนึงนะครับเส้นกลาง A0 นะครับผลต่างของระยะทางเท่ากับเท่าไหร่ครับ0หรือ0แลมดานะครับส่วนบนเส้น A1 เนี่ยผลต่างของระยะทางเท่ากับ1แลมดาเส้น A2 ผลต่างของระยะทางเท่าไหร่เท่ากับเท่าไหร่ครับ2แลมดาถูกไหมครับถ้ามีเส้น A3 ผลต่างของระยะทางเท่ากับกี่แลมดาครับก็ต้อง3แลมดาถูกไหมครับดังนั้นนะครับ บนแนว AN ใดๆนะครับผลต่างของระยะทางนะครับจะต้องเท่ากับ n แลมดานะครับโดย n จะมีค่าเท่ากับ0 1 2 3 4 ว่าไปเรื่อยๆนะครับ แต่ดูจากภาพนะครับเนื่องจากว่าไอ้เจ้าแนว A นะครับมันไม่ได้มีเฉพาะทางด้านขวามือนะครับไอ้เจ้า A1 กับ A2 นะครับซ้ายมือมันก็มีนะครับมันจะต้องสมมาตรกันเป๊ะเลยนะครับ ดังนั้นนะครับเพื่อให้สมการข้างล่างที่เราทำกันมาเนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งสองฝั่งนะครับเราจะต้องใส่เครื่องหมาย absolute เข้าไปนะครับดังรูปนี้เลยนะครับ คำถามนะครับไอ้เจ้าสมการ fs1p ลบ s2p เท่ากับ n lambda เนี่ยไอ้เจ้าสมการนี้มันไว้ใช้ทำอะไรนะครับ คำตอบคือมันเป็นสมการที่เอาไว้เช็คครับว่าถ้าจุด P นะครับ ที่เราสนใจเนี่ยนะครับมันอยู่บนตำแหน่งของ antinode หรือเปล่านะครับถ้ามันอยู่บนตำแหน่งของ antinode ยกตัวอย่างเช่นมันอยู่บนแนวอะไรดี A1 นะครับเวลาเราแทนค่า fs1p ลบ s2p นะครับคำตอบที่ออกมาได้นะครับจะต้องเท่ากับ1แลมดานะครับแต่ถ้ามันไม่ได้อยู่บนแนวนี้นะครับมันก็จะไม่ได้1แลมดานะครับ ก็ส่วนวิธีการใช้นะครับเดี๋ยวก็ไว้สอนนะครับ เอาต่อไปนะครับเราลองมาดูตำแหน่งโหนดบ้างนะครับเนี่ยเป็นตำแหน่งโหนดที่อยู่ตำแหน่งนี้แล้วกันนะครับ เราลองมาดูกันครับว่าณตำแหน่งนี้นะครับ ผลต่างของระยะทาง S1P ลบ S2P มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ จริงๆพี่คำนวณไว้ให้แล้วเหรอครับผลต่างของระยะทางนะครับได้เท่ากับ 0.5 แลมดานะครับ แปลว่าอะไรครับถ้า ผลต่างของระยะทางเท่ากับ 0.5 แลมดาเนี่ยนะครับตำแหน่งตรงนี้เนี่ยคลื่นที่เคลื่อนที่มาถึงตำแหน่งนี้ก็จะต้องแทรกสอดกันแบบหักล้างกันตลอดเวลาถูกไหมครับแล้วก็พบว่านะครับตำแหน่งที่ผลต่างของระยะทางเท่ากับ 0.5 แลมดามันไม่ได้มีแค่ตำแหน่งเดียวนะครับมันทั้งเส้นตรงนี้เลยนะครับไม่ว่าจะตำแหน่งไหนนะครับบนเส้น N1 ตรงนี้นะครับผลต่างของระยะทางเท่ากับ 0.5 แลมดาดังนั้น ทุกจุดบนตำแหน่งนี้นะครับคลื่นก็จะแทรกสอดกันแบบหักล้างกันตลอดเวลานะครับ ดังนั้นนะครับเราสามารถแทนสมการได้นะครับว่าถ้าจุด P นะครับมันอยู่บนแนว N1 นะครับ S1P ลบ S2P จะต้องเท่ากับ 0.5 แลมดานะครับ เอาเราลองมาดูตำแหน่งโหนดถัดไปบ้างนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ S1P ก็อันนี้นะครับส่วน S2P ก็ตามรูปเลยนะครับผลต่างของระยะทางนะครับคำนวณออกมาแล้วนะครับจะได้เท่ากับ 1.5 แลมดานะครับแล้วก็พบนะครับว่าไม่ใช่มีแค่จุดเดียวนะครับที่ผลต่างของระยะทางเท่ากับ 1.5 แลมดานะครับทั้งเส้น N2 นี่เลยนะครับเนี่ยผลต่างของระยะทางเท่ากับ 1.5 แลมดานะครับหมายความว่าอะไรครับถ้าจุด P นะครับเป็นจุดใดๆก็ตามนะครับที่อยู่บนเส้น N2 นี้นะครับตำแหน่งตรงนี้ทั้งหมดเลยเนี่ยนะครับคลื่นจะแทรกสอดกันแบบหักล้างกันตลอดเวลานะครับ ดังนั้นเราก็ถ้าจุด P มันอยู่บนแนว N2 นะครับเราก็สามารถตั้งสมการได้ว่า S1P ลบ S2P เท่ากับ 1.5 แลมดานะครับ ดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับถ้าจุด P อยู่บนแนวอยู่บนโหนดถัดไปนะครับ S1P ก็คือเส้นนี้ S2P คือเส้นนี้นะครับผลต่างของระยะทางจะเท่ากับ 2.5 นะครับ 2.5 แลมดานะครับ ดังนั้นเราจึงพอสรุปคร่าวๆได้นะครับว่าถ้าผลต่างของระยะทางเท่ากับ 2.5 แลมดานะครับณตำแหน่งนั้นนะครับคลื่นก็จะแทรกสอดกันแบบหักล้างกันตลอดเวลานะครับแล้วก็พบว่าไอ้ตำแหน่งดังกล่าวนะครับก็สามารถวาดเป็นเส้นๆได้นะครับก็คือเป็นเส้น N3 ตรงนี้เลยนะครับก็คือทุกตำแหน่งเนี่ยจุด P ไม่ว่าจะอยู่ตำแหน่งไหนบนเส้น N3 ตรงนี้นะครับคลื่นก็คือแทรกสอดกันแบบหักล้างกันตลอดเวลาเลยนะครับดังนั้นเราสามารถตั้งสมการได้ว่าถ้าจุด P นะครับมันอยู่บนแนว N3 นะครับไม่ว่าตำแหน่งไหนก็ตามนะครับ S1P ลบ S2P จะต้องเท่ากับ 2.5 แลมดานะครับ เอาเราลองมาสรุปกันนิดนึงนะครับที่ตำแหน่งที่แนวโหนด1นะครับผลต่างของระยะทางจะเท่ากับ 0.5 แลมดา 0.5 แลมดามันคืออะไรครับมันคือ1ลบ 0.5 ถูกไหมครับ บนแนว N2 นะครับผลต่างของระยะทางเท่ากับ 1.5 1.5 แลมดาคือ2ลบออกไป 0.5 แลมดานะครับส่วนบนแนว N3 นะครับผลต่างของระยะทางคือ 2.5 แลมดาไอ้ 2.5 นี้ก็มาจาก 3 ลบออกไป 0.5 นะครับ ถ้าสมมุติว่ามีแนว N4 เนี่ยผลต่างระยะเท่ากับเท่าไหร่ครับก็ต้องเป็น 4 ลบออกไป 0.5 ก็ได้ 3.5 แลมดานะครับดังนั้นนะครับ บนแนว n ใดๆนะครับ s1p ลบ s2p จะต้องเท่ากับ n ลบ1ส่วน2แลมดานะครับโดย n มีค่าตั้งแต่ 1 2 3 4 5 แทนไปเรื่อยๆนะครับ เนื่องจากว่าไอ้เจ้าแนว n เนี่ยนะครับมันไม่ได้มีแค่ฝั่งทางด้านขวาอย่างเดียวนะครับฝั่งทางด้านซ้ายมันก็มีเหมือนกันนะครับดังนั้นนะครับเพื่อให้สมการเนี่ยมันใช้ได้ทั้งสองฝั่งนะครับก็จะต้องใส่ absolute เข้าไปนะครับ ส่วนในเจ้าสมการ fs1p ลบ s2p เท่ากับ n ลบ1ส่วน2แลมดาเนี่ยไอ้เจ้าสมการนี้มันก็เอาไว้ใช้เช็คนะครับว่าไอ้จุด P ที่เราสนใจเนี่ยมันอยู่บนแนว n ไหม ถ้าสมมุติว่ามันอยู่บนแนว n เช่นอยู่ n อะไรดีถ้ามันอยู่บนแนว n3 นะครับเวลาเราแทนค่า s1p ลบ s2p นะครับมันจะต้องได้เท่ากับ 2.5 แลมดานะครับถ้ามันไม่ได้ 2.5 แลมดาแสดงว่าจุดนั้นมันไม่ได้อยู่บนแนว n3 นะครับ เอาต่อไปเราก็มาสรุปในสิ่งที่เราเรียนกันไปวันนี้นะครับ สมมุติว่าเรามีแหล่งกำเนิดคลื่นวงกลมอยู่2แหล่งนะครับโดยที่แหล่งกำเนิดคลื่นทั้งสองนี้นะครับเป็นแหล่งกำเนิดคลื่นอาพันธ์เฟสตรงนะครับมันก็จะสร้างคลื่นวงกลมออกมาหน้าตาดังรูปนะครับพอคลื่นทั้งสองเคลื่อนที่มาเจอกันนะครับก็จะเกิดการแทรกสอดกันนะครับเกิดเป็นคลื่นนิ่งนะครับโดยเราจะพบว่านะครับไอ้เจ้าตำแหน่ง antinode กับ node นะครับไม่ได้มีแค่ 4-5 ตำแหน่งระหว่าง S1 กับ S2 เท่านั้นนะครับเพราะว่ามีหลายตำแหน่งมากๆเลยนะครับโดยที่เราแทนตำแหน่งที่เป็น antinode เนี่ยด้วยเส้นสีแดงนะครับแล้วก็แทนตำแหน่ง node เนี่ยด้วยเส้นสีฟ้านะครับขออนุญาตลบ คลื่นวงกลมออกนะครับมันก็ได้ดูไม่เกะกะตานะครับโดยเราเรียกเส้นสีแดงที่อยู่ตรงกลางนี้นะครับว่าเส้น A0 นะครับภาษาไทยเรียกว่า แนวปฏิบัติกลางนะครับเส้นถัดมานะครับก็จะเป็นแนว A1 นะครับทั้งซ้ายทั้งขวานะครับชื่อเดียวกันเลยนะครับส่วนเส้นถัดไปนะครับก็เป็น A2 นะครับถ้ามีเส้นถัดไปอีกนะครับก็จะเป็น A3 นะครับถ้ายังมีเส้นถัดไปอีกนะครับในกรณีของภาพอื่นก็อาจจะเป็น A4 A5 A6 ก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนในเจ้าเส้นสีฟ้านะครับที่เถิบออกมาจากแนว A0 นะครับชื่อว่าแนว N1 นะครับถัดมาก็เป็นแนว N2 นะครับถัดมาก็เป็น N3 นะครับแล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆถ้ายังมีอีกนะครับ เอาต่อไปนะครับเรามาดูนะครับถ้าสมมุติว่าเราให้จุด P นะครับเป็นจุดที่เราสนใจหรือว่าเป็นจุดที่คลื่นมันเคลื่อนที่ไปถึงตรงนั้นนะฮะเราจะได้ว่าเส้นสีม่วงนี้นะครับแทนระยะทางที่คลื่นนะครับเคลื่อนที่จากแหล่งกำเนิดที่1มายังจุด P นะครับแล้วก็เส้นสี ส้มเนี่ยแทนระยะทางที่คลื่นเคลื่อนที่จากแหล่งกำเนิดที่2มายังจุด P นะครับถ้าจุด P หรือตำแหน่งที่เราสนใจเนี่ยมันอยู่บนแนว A0 นะครับเราจะได้ว่าผลต่างของระยะทางจะต้องเท่ากับ0แลมดานะครับ ส่วนถ้าจุด P นะครับอยู่บนแนว A1 นะครับเราจะได้ว่า ผลต่างของระยะทางจะต้องเท่ากับ1แลมดานะครับทั้งซ้ายทั้งขวาเท่ากันนะครับ ส่วนถ้าจุด P อยู่บนแนว A2 ผลต่างของระยะทางก็2แลมดาถ้าอยู่บนแนว A3 ผลต่างของระยะทางก็3แลมดานะครับถ้าจุด P อยู่ ดังนั้นนะครับถ้าจุด P นะครับอยู่บนแนว AN ใดๆแล้วนะครับเราจะได้ว่า F S1P ลบ S2P จะต้องเท่ากับ n แลมดานะครับโดย n เท่ากับ0 1 2 3นะครับ เอาต่อไปนะครับถ้าจุด P นะครับมันอยู่บนแนวโหนดที่1นะครับเราจะได้ว่าผลต่างของระยะทางเท่ากับ 0.5 แลมดาถ้าอยู่บนแนวโหนด2ก็ 1.5 ถ้าอยู่บนแนวโหนด3ก็ 2.5 แลมดานะครับ ดังนั้นนะครับถ้าจุด P นะครับอยู่บนแนว NN ใดๆแล้วนะครับ F S1P ลบ S2P นะครับจะต้องเท่ากับ n ลบ1ส่วน2แลมดาโดย n มันจะเริ่มจาก1นะไม่ใช่0นะครับเริ่มจาก1 2 3ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ก็นะครับสิ่งที่พี่อยากจะให้น้องทำได้นะครับก็คือจะต้องวาดภาพเนี่ยคล้ายๆอย่างนี้ให้เป็นนะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะครับก็ช่วยพยายามจำนิดนึงผลต่างของระยะทางบนแนว A เนี่ยไล่ไปเนี่ย0 1 2 3แลมดาแล้วก็บนแนว n ก็เป็น 0.5 1.5 แล้วก็ 2.5 แลมดานะครับส่วนสมการด้านล่าง2สมการนี้ก็สำคัญนะครับ